เดี๋ยวเธอเธอมีการแบบว่าตั้งโจทย์อะไรนะพายอาร์กำลังสองถอด square root อะไรอย่างนั้นเหรอ เหรอแล้วทำอย่างนั้นเหรอแล้วถ้าเขาตั้งโจทย์แบบนี้คุณทำยังไง
เปิด Google
เออเออขอ
คุยได้ก่อนเลย
search ของตัวช่วยกันนิดนึงกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าวันนี้เนี่ยยุ่นกับต้นนะคะจะเลือกตอบคำถามของใครกันบ้างโดยการสุ่มกันขึ้นมาเนาะพร้อมแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเชิญบอร์ดคำถามเลยดีกว่าจ้ะมาเลยอ่ะมาแล้วเรา
มาเร็วซะด้วย
ไม่มาเร็วเวอร์ มา เอาอันไหนดีใครจะเป็นคนเลือกก่อน
ให้น้องต้นก่อนเลยครับ
อ้าวเขาเสียสละให้กันด้วย อ่ะให้น้องต้นก่อนเราก็ทำเสียงอ่อนได้ไม่เท่าเขาอ่ะทุกคน
ครับครับ
อ่ะมาเลือกมาสักหนึ่งแผ่น เออ คุณคุณควานเลยคุณเออคุณควานเลยคุณควานเลยคุณควานเลยเอาแผ่นไหนแผ่นไหนดีมาหยิบมาหยิบมาให้พี่ซีหยิบมาให้พี่ซี ได้ปะ ขอดมได้ปะ โอเค คำถามนี้
มีอยู่ว่า
อ่ะโอ้ยเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆกับว่าตะกี้นี้ที่เราบอกว่าเราพูดกันไปเลยให้แอบดูนิดนึงให้แอบดูนิดนึงเฮ้ยทำไมมันมีการบวกลบคูณหารมาด้วยอยากรู้ว่า
คล้ายกัน
เก้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเพราะตั้งแต่เจอต้นกับยุ่นก็เสียศูนย์ไปเลยอ่ะ
โอ้
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถาม
ขอเห็นหน้าคนเขียนหน่อยได้ไหมฮะ
เฮ้ยขอเออขอเห็นหน้ามีไหมใครนะ
อ๋อ อ่าน่ารัก
ตกลงเก้าบวกหนึ่งแล้วกันเท่าไหร่คะ
สิบครับสิบ สิบครับแต่เจอต้นไปก็เหลือเหลือหนึ่งแล้ว เออ
หนึ่งเดียว
เหลือศูนย์เหลือศูนย์เสียศูนย์
เออเสียศูนย์เสียศูนย์ไปเลยอ่ะทุกคนเออเออคำถามนี้ถือว่าผ่านป่ะ เอออ่ะโอเคเดี๋ยวขอ